บนวัดสังกัดราชคีรีนะครับผมซึ่งข้างบนนี้ มีพระวิหารอยู่นะครับซึ่งเป็นที่เก็บ รอยเท้าพระพุทธบาทจำลองอยู่นะครับผมและที่ผมยืนอยู่นะครับ เป็นบันไดขั้นที่450พอดีครับผม แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ รอยพระพุทธบาทข้างในเลยครับผมไปเลยครับ มาครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็ได้ อยู่ตรงจุดชมวิวของเขาสแกกังนะครับผมซึ่งตรงจุดนี้พอมองไปข้างล่างนี่สวยงามมากเลยครับ ทำให้ผมนี่เดินขึ้นมาเสร็จแล้วข้างนี่ทำให้ผมหายเหนื่อยได้ครับผม เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราไหว้พระพุทธบาทเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปต่อกันที่ หุบป่าตาดนะครับผมซึ่งตั้งอยู่ที่เขาปลาร้านะครับผมเดี๋ยวเราไปเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงหุบป่าตาดกันแล้วนะครับแล้ววันนี้เราก็มีเจ้าหน้าที่ของอุทยานนะครับเป็นคอยเป็นไกด์นำทางให้เรานะครับผมเดี๋ยวเราไปรู้จักกับพี่เขาเลยครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับผม
ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นก็ชื่อเชนนะฮะชื่อจริงก็ชื่อผจญวิริยานะฮะ
ครับผม ครับ ครับวันนี้พี่เขาก็จะเป็นอาสาเป็นไกด์นำทางเราไปนะครับผมครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่าข้างบนนี้มีอะไรบ้างครับผมครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินมาถึงปากถ้ำนะครับหลังที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งเราใช้ระยะการเดินทางจากข้างล่างขึ้นมาตรงนี้ระยะประมาณ100 เมตรนะครับผม แล้วข้างในนี้จะเป็นอะไรแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับตามไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เดินเข้ามาสู่ในถ้ำแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะให้
ครับผม
พี่นะครับแนะนำว่าในถ้ำนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผม
ในถ้ำนี้ก็มีหินงอกหินย้อยนะฮะแต่นี้ได้หินธรรมชาตินะครับคือหินปูนนะฮะภูเขาหินปูนนะฮะ
ครับผม ครับ
มืดประมาณ50 เมตรฮะต้องใช้ไฟฉายนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ จาก50 เมตรไปแล้วก็จะมีแสงสว่างส่องมานะฮะจะทะลุเข้าไปเลยนะฮะไปคือด้านในเลยฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยฮะด้านใน
อ๋อครับ ครับ พี่ครับแล้วในนี้นี่มันจะเป็นที่อยู่ของพวกสัตว์ค้างคาวนะครับ
ส่วนมากกับค้างคาวอาศัยอยู่ช่วงหน้าฝนนะครับ
ช่วงหน้าฝนนะครับ
ครับตอนนี้อพยพกลับถิ่นเดิมแล้วฮะเดี๋ยวประมาณอีกสัก3 เดือนเดี๋ยวเขาจะมาใหม่นะ
อ๋อคือว่าเขาจะมาเฉพาะหน้าฝนใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อแล้วเมื่อกี้ที่ผมเดินผ่านมานี่ผมเห็นรังนกด้วยครับไม่ทราบว่าเป็น
เมื่อกี้กำลังนกเอี้ยงถ้ำนะ
อ๋อเป็นนกเอี้ยงถ้ำอะครับ
ครับผม
มันอาศัยอยู่ที่นี่เหรอครับ
มันอาศัยอยู่ตามถ้ำนี้นะฮะอยู่ที่นี่แหละ
เยอะป่ะครับที่
ก็ประมาณนักคู่หนึ่ง
อ๋อไม่เยอะมากใช่ไหมครับ
ฮะ ไม่เยอะฮะไม่เยอะ
อ๋อครับครับด้วยครับ
ฮะ
ครับผมตอนนี้เราก็ได้แยกทางกับพี่เชนไปแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะเป็นคนพาท่านผู้ชมนะครับไปชม ป่าตาดกันนะครับว่าข้างในนี้ป่าตาดมันเป็นยังไงบ้างและ ต้นไม้อุดมสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงถ้ำที่2แล้วนะครับผมซึ่งภายในถ้ำนี้ก็มีหินย้อย หินงอกหินย้อยมากมายนะครับผมภายในถ้ำก็สวยงามมากครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในถ้ำกันเลยดีกว่าครับว่า สวยงามมากมากน้อยแค่ไหนนะครับผมไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศโดยรอบภายในถ้ำหลังที่2นี้นะครับผมแล้วท่านผู้ชมเห็น หินก้อนนี้ที่อยู่ข้างๆผมหรือเปล่าครับ มันเป็นหินที่พระเทพครับเคยเสด็จมาประทับที่ตรงนี้ครั้งที่เคยเสด็จมาหุบป่าตาดนี่นะครับผม ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศโดยรอบทั้งหมดของหุบป่าตาดนี้นะครับผม แล้วสถานที่ต่อไปที่เราจะพาท่านผู้ชมไปก็คืออุทยานแห่งชาติห้วยขาแข้งนะครับเราไปกันเลยครับผม